ล้านหน้าปลวกเหมือนยมบาลคุมประตูผีแล้วก็ ไว้วันนั้น ฉันจะส่งคำขอเป็นเพื่อนไปหาแก แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ ถ้าแกขวาง ฉันจะตบแกให้ขี้แตกเลย
เวด
เฮ้ย
เงียบซะอีลอนซ่า
เฮ้ยดุสพู
หวังว่าแกจะดูอยู่นะ ว้าย
โชคร้ายจังเลยนะ
ไม่ยอมแล้วเว้ย โอ้ยโอ้โห 3,000 โบก หักเลยตู
เวดขอร้องเลย
อย่างนี้ต้องใส่ เวลานอนกับเมียเมียแกไม่บ่นบ้างเหรอ
แกควรหยุดได้แล้ว
โอ้โห ซัดมันไปสองทีหักสองข้างเลย เฮ้ย โอ้ ไม่เข็ดถึงจะเหลือขาข้างเดียวฉันก็ไม่ยอมแพ้แกหรอกเว้ย
ขายหน้าเปล่าๆนะ แกอยู่เฉยๆเถอะ
ทำจริงๆเธอแกเคยดูหนังคาราเต้คิดไหมฮะ
ปุ่มปิดแกอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างๆกระปูฉันไง หรืออาจจะเป็นปุ่มเปิดก็ได้
ลับ ไปคุยกับศาสตราจารย์กันได้แล้ว
แม็กอวอยหรือสจวตล่ะ ตอนนี้ลำดับเวลาไม่ถูกแล้ว อ๋อ เป็นหรือตายแกก็ต้องไปกับฉันใช่ไหม
เดี๋ยวนายก็หายเวทนายรักษาตัวได้
คุณผู้ชมครับเคยดูเรื่อง 127 ชั่วโมงไหมจะ spoil แล้วนะ ถ้าพระเจ้าถามบอกว่าหนูชื่อมาร์กาเร็ต